สมบูรณ์มากเลย มีหน่อไม้ด้วยนะคะ เนี่ย หน่อไม้ไผ่หวาน โอ้ หน่อไม้ไผ่หวาน หน่อไม้มีเยอะ เนี่ย หน่อไม้ไผ่หวาน เนี่ยหน่อไม้กำลังขึ้น เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่หน่อไม้นะคะ เป็นป่าอุดมสมบูรณ์มากเขาอันนี้เขาปลูกเอาไว้นะคะ หน่อไม้เนี่ย เนี่ยหน่อไม้ นี่หน่อไม้ เพื่อนหน่อไม้ใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ย หน่อไม้ใหญ่ นั่นมีแต่หน่อไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยหน่อไม้ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ นู่น กำลังงอกขึ้นเต็มเลยค่ะ ขุดบ่อแล้วก็ปลูกหน่อไม้ข้างๆรอบสระ ได้ทั้งสองอย่างมีต้นมะขามเทศด้วยนะคะ มะขามเทศหวาน ตรงกลางก็เป็นบ่อน้ำ ข้างๆก็ปลูกหน่อไม้ไว้ขายได้ มะขามเทศก็ขาย หน่อไม้ลำมีแต่หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้เนี่ย ไม่ได้ตัดขึ้นใหญ่เลย ขายทุกวันก็เลยไม่ทันเนี่ย แล้วก็จะมีศาลากลางน้ำด้วยนะคะ ร่มรื่นดีไหมคะ ร่มรื่นมากเลย มีมะละกอกระดกเต็มเลยค่ะ นี่ อุดมสมบูรณ์มากเลย อยู่ติดกันนาเขาเลยนะคะเนี่ย เจ้าของบ้านเขาอยู่ติดกับนาเลย ดูเขาปลูก อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ที่หว่านกันนี่คือเราเหมานะคะ 5,000 แต่ปลาเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยดูหน่อไม้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย หน่อไม้เขาปลูกไว้เยอะ อุดมสมบูรณ์ สวนอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ มะละกอก็ ดก นี่มะละกอดกมากเลย ต้นนิดเดียว มะละกอต้นนิดเดียวเองนะคะเนี่ยดูลำต้น ดูลำต้นก่อนแล้วก็ดูลูกสิคะ โหลูกดกมากเลยต้นนิดเดียวเอง ถ่ายคลิป ถ่ายมะละกอ จะออกทางลัดหาทางไม่เจอเนี่ย นี่อันนี้มะนาวนะคะมีมะนาวด้วยเนี่ยมะนาว ก็มี มะนาวก็มีค่ะ คนมาซื้อปลา อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ